นะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำ test เรื่องของ damp ให้ดูกันนะครับว่าการทำ damp เนี่ยเราจะทำให้ รถอาจจะเงียบขึ้นจริงไหมอย่างเงี้ยครับลองโดยเริ่มต้นนะครับจาก กระป๋องนะครับซึ่งกระป๋องนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ นี่ ปองแป้งปองแป้ง หลายกระป๋องเลย โดย เบื้องต้นเนี่ยครับเรื่องของการ damp เนี่ยที่เราจะรู้สึกว่าว่าเงียบอะครับ
ครับ
พี่เอกมันก็ต้องมาจากการได้ยิน
ใช่
รู้สึกถูกต้องไหมฮะ
ครับ
พี่เอกอาจจะลองเปลี่ยนดูนิดนึงครับอันนี้เป็นกระป๋องที่มันนะครับที่มันไม่ได้ดังอะไรเลยนะครับในที่ที่ลองฟัง
ไม่เลย
อ่ามันก็มีเสียงอย่างนั้นเนาะมันมีเสียง
ใช่
ทีนี้ เรามาลองเรื่องของการ damp damp ตัวนี้มันจะเป็นการ damp โดยรอบ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับเป็น damp โดยรอบมาลองฟังดูว่าเงียบไหม ไม่เงียบนะ
ครับ
ทีนี้เราลองวิธีการโดยการตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ใช้เป็น Silentcoat อันนี้ก็ Silentcoat เหมือนกันแต่ว่าติดโดยกระจายกัน
ครับ
ลองฟังดู
ก็ยัง
ก็ไม่เงียบอ่าใช่ครับอันนี้นะครับเรา
ครับ
Silentcoat เหมือนกันแต่ว่าติดโดยการติดเกยกัน นะครับลองฟังดู
ก็ยังไม่
ก็ไม่เงียบอ่านะครับอันนี้เป็นใช้เป็น Silentcoat นะครับผสมกับในส่วนของตัว สอง จุดสอง มิลลิเมตร ปอกคลิปนะครับฟังดู
ก็ยัง
ก็ไม่เงียบอ่าใช่ครับมันไม่ได้มีไว้เงียบเพราะฉะนั้น damp ที่เราติดตรงนี้ครับมันมีหน้ามันมันชื่อว่า vibro
ครับ
หรือว่า vibration
ครับ
จุดประสงค์ของมันเนี่ยคือมีหน้าที่ในเรื่องของการหยุดการสั่น
อ๋อครับ
หยุดการสั่นนะครับมันจึงไม่ได้ทำให้เกิดความเงียบขึ้นแต่ว่ามันลดการสั่นที่เกิดขึ้นจากแผงประตู
อืม
อ่าแล้วก็อาจจะมาช่วยในเรื่องของในการติด ผนังบางอย่างนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเราติดโดยรอบเนี่ยครับเสียงเป็นยังไงนะครับ
อืม
อ่าเสียงเป็นอย่างนี้นะพี่ ส่วนตัวนี้นะครับติดโดยติดเป็นแนวนี้
ครับ อืม
เสียงมันจะบอด
อืม
นะครับพร้อมกับตัวนี้นะครับแล้วก็ติดกระจาย
ครับ
เสียงก็ออกบอด
ครับ
มันไม่มันไม่ก้องเหมือนอย่างนี้
อ่า
อ่า อันนี้มันจะก้องก้องก้องส่วนอันเนี้ยติดเกยโดยติดรอบ
ครับ
นะครับ
โอ้
บอดเลยอ่าเนี่ยมันมีหน้าที่คือเรื่องของหยุดการสั่นนะครับ damp หลักๆเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่า vibro นะครับตัวที่สองเขาเรียกว่า
ครับ
isolator นะครับมันจะเป็นแผ่นฟองน้ำ
ครับ
อย่างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นฟองน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละเกรด
ครับ
คนละจุดประสงค์ ตัวนี้สามารถไม่อมน้ำตัวนี้มันจะไม่อมน้ำแต่อันเนี้ยอมน้ำ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะติดในแผงประตูไม่ได้
ครับ
แต่ติดที่ซุ้มล้อได้ไหมก็พอทดแทนได้นะครับ
อ่า
แต่ว่าคุณสมบัติก็ยังสู้ในส่วนของตัว isolator
อืม
ในลักษณะอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ส่วนตัวที่สามเขาเรียกว่า damping material
ครับ
นะครับ ก็จะเป็น damp ดำอย่างนี้
อืม
นะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้เป็นวุ้นแล้วก็ใช้ไดร์เป่า
ครับ
ทีนี้ลองฟังดูครับไอ้ตรงนี้เนี่ย
ก็อย่างนี้
ก็ไม่เงียบใช่ครับ มันเป็นคนละเสียงกันละ
อ่า
อ่าคนละเสียงกัน ทีนี้มาเป็นส่วนของฟองน้ำบ้าง
เงียบ
ก็ไม่เงียบแต่มันมีอีกเสียงหนึ่ง
ไม่เงียบ ใช่
ครับ อันนี้นะครับ
ก็ยังไม่
คล้ายๆกัน
ใช่ไปไปกัน
คล้ายๆกันส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่น absorber นะครับเป็นราคานะครับ
เงียบ
หายเลย ใช่เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณสมบัติของตัว absorber เนี่ยครับมันมีคุณสมบัติในเรื่องของการสลายความถี่เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ในตรงนี้มันจะดูดซับหายไป
ครับ อ่า
โดยการตัวนี้มันมีหน้าที่เรื่องของการกรองเอ่อจัดการเสียงที่เข้ามาจากภายนอกรถ
อืม
เข้ามาในตัวรถ เพื่อแล้วก็ทำแผ่นตัวนี้ตัดไว้
ครับ
ไม่ให้เสียงมันรบกวนมาในห้องโดยสาร อ่าใช่ในส่วนของตัวนี้ครับตัวของ isolator เนี่ยครับคุณสมบัติของมันเนี่ยมันไป support กับ vibro อีกชั้นหนึ่ง พอลักษณะ vibro ติด นะครับในการติดเนี่ยโดยโดยส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยที่เห็นวิธีการติดของที่ร้านเนี่ยเราจะไม่ได้ติดเต็ม
ครับ
เพราะว่าการติดเต็มในลักษณะแบบนี้ มันเป็นการเติมความหนา ให้กับแผงประตูพอมันเติมความหนาให้กับแผงประตูแล้วเนี่ยครับมันก็มันก็จะทำให้การสั่นของมันคลื่นเสียงอ่ะมันไปในระนาบเดียวกัน
อืมครับ
ใน layer เดียวกันแต่ถ้าหากว่าเราติดโดยการติดเป็นเว้นระยะและใช้ความหนาสองความหนา คลื่นเสียงมันจะเกิดจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง
อืม
มี layer ที่ไม่เท่ากันละ
อ่า
เกิดความไม่เรียบของผิว
อืม
พอเกิดความไม่เรียบของผิวเนี่ยในการสลายความถี่ในการสั่นกระเพื่อมมันจะทำงานได้ดีกว่า อันนี้ตามหลักกฎทางฟิสิกส์เลย
อ่า
อ่านะครับแล้วในลักษณะการติดเกยอันนี้ก็เช่นกันมันเป็นการสร้างให้เกิดสัน
อืม
เกิดขึ้นนะครับพอการเกิดสันเกิดขึ้นมันก็เกิดความถี่ที่มันไม่เรียบ
อืม
เราไม่ได้ตัดเป็นลักษณะเป็นแผ่นรูปแบบ
อ่า
ของของช่องนั้นแล้วก็เอาไปแปะแต่ว่ามันเป็นการแปะโดยติดเป็นเกยเป็นสัน
เกิดกันอ่า
เมื่อการติดเกยเป็นสันเนี่ยมันจะมีสร้างความแข็งแรงยิ่งถ้าหากว่าเราใช้เป็นความหนาสองความหนาที่ต่างกันแล้วด้วยเนี่ย
อืม
นะครับมันก็จะให้ประสิทธิผลที่ดีกว่า เพราะมันมีความหนาที่ต่างกันโดยในส่วนของตัวเนื้อยางด้วยครับยางของตัว Silentcoat เนี่ยนะตัวยางพวกนี้ในการใช้แปะพวกนี้ มันเป็นยางที่เขาเรียกว่าเออเป็น mastic
อืม
mastic พวกนี้มันเป็นคุณสมบัติคล้ายๆเหมือนยางพาราพี่
อืม
ยางพาราเนี่ยมันจะ ไม่ละลาย
อืม
นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างตัวประมาณอย่างนี้ครับก็เรียกว่า butyl
อ่าครับ
และ butyl เนี่ยครับในส่วนผสมที่มันไม่ดีหรือว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของการผลิตมันอาจจะเกิดผลได้ในเรื่องของการละลาย
อ่า
ที่เจอละ
เคยเจอครับ
อ่าละลายย้อย
ย้อยเลย
ย้อยเลยไหลเต็มเลย
ครับ
อันนั้นแหละครับมันเป็นเพราะเป็นเป็น butyl แต่ถ้าหากว่าเป็น mastic ไม่ละลาย
อ่า
เพราะว่าคล้ายๆเหมือนยางพารา
ครับ
อ่า
โอเคเลย
อันนี้เพราะฉะนั้นทีนี้มันก็กลับกันว่าเรามาดูกันนะอย่างนี้ในเรื่องของตัว Silentcoat เนี่ยครับพี่มันเป็นอลูมิเนียมเขาเรียกว่า
ครับ
first aluminum
อืมครับ
first aluminum มันก็เลยเป็นสีเหมือน บอลบอลอย่างเงี้ยแหละนะครับมันก็มีเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีกว่ารีไซเคิลถูกต้องไหม
ครับ อืม
มันเป็น first เมื่อมันเป็น first มันจึงให้แสดงถึงผิวของของ first
อืม
ด้วยความหมายเลยแต่ที่ไม่ใช่ first ล่ะ
อ่า
ผสมสีไงพี่
อืมครับ
แต่ทีเนี้ยเราเลือกใช้ในบางอย่างในสินค้าบางตัวที่เราคัดมาแล้วว่าทางเจ้าของผลิตภัณฑ์พี่เขาก็เคลมมาเลยนะครับว่า ไม่ละลาย
ครับ
ไม่ละลายนะครับเมื่อไม่ละลายแล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของการทำพื้นผิวที่มันไม่เรียบเลยครับพี่มันก็จะทำเรื่องของการสลายความผิดบนผิวด้วย จะแตกต่างจากแผ่น damp ที่มันเป็นผิวเรียบๆเลยนะอ่าถ้าเป็นผิวเรียบๆเนี่ย
ครับ
layer มันก็ผ่านไป เหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่ามีความผิวที่มันไม่เรียบมันก็เกิดการสลายความผิดบนพื้นผิวด้วยไง
อ่าครับ
อ่า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่ของ vibro คือมีหน้าที่ในเรื่องของการหยุดการสั่น
ได้ ครับ
หยุดการสั่นนะครับแล้วก็ส่วนตัว isolator ครับตัวนี้คือตัวหนึ่งที่ใครๆก็ไม่ค่อยได้ใช้
อืม
นะครับหลงลืมตัวนี้มันมีหน้าที่เรื่องของ support การสั่นเพื่อให้การสั่นนั้นไม่สะเทือนออกมามากมันมีความนุ่มของมัน
อ่า
อ่านะครับพร้อมกับตัวนี้มันมีหน้าที่ในเรื่องของป้องกันเรื่องของอุณหภูมิด้วย ภายนอกไม่เข้าภายในไม่ออก ความเย็นภายในห้องโดยสารเก็บได้ดีขึ้นภายความร้อนภายนอกก็เข้ามาได้น้อยลงอ่านะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นวัสดุแบบที่เรียกที่ที่แนะนำว่าควรต้องเลือกใช้ในแต่ละจุดที่เหมาะสม อ่านะครับ ส่วนตัวนี้เราจะเลือกใช้ในส่วนของภายในก็ได้นะครับแต่คุณภาพเนี่ยก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้แต่ราคาถูกกว่ากันเยอะ
อืม
อ่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เลือกใช้ได้นะครับหลังจากที่เราติดภายในติดตัวนี้ทับแล้วเราก็จะติดในส่วนของตัวนี้แทนต่อประตูหนึ่งบานจะเป็นยังไงบ้างมันมีใช้เป็น สองจุดสอง ห้า มิลลิเมตรสองตัวนะครับ
ครับ
ติดในบานใน ทับด้วยในส่วนของตัว isolator ครับ
โอ้
ปิดรูด้วย การปิดเป็นสามนะครับทับด้วย damping material อีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
ทำไมต้องมีตัวนี้มาอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันกรองความถี่ในส่วนของความถี่ที่สูงกว่าในส่วนของแผ่นอลูมิเนียม
ครับ อ่า
ขึ้นไปเพราะว่ามัน แต่มันไม่ต่ำกว่าอลูมิเนียมเพราะอลูมิเนียมทำความถี่ต่ำลดความถี่ต่ำได้ดีกว่า
ครับ
อันนี้จึงเป็นเรื่องเราทำงานอย่างต่อเนื่อง support กัน เหมือนกับที่เราติด vibro แล้วทับด้วย isolator
ครับ
อันนี้ vibro ทับด้วย damping material
อ่า
อ่าครับขยับมาในส่วนของตัวแผ่นประตูพลาสติกนะครับก็ติดไปด้วยอีกแผ่นกระจายนะครับไปอีกแผ่นหนึ่ง
อ่า ครับ
นะครับทับด้วย
อืม
absorber อ่าในส่วนของแผ่นพลาสติกนี่คือ
อืม
layer ก็เท่ากับว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชั้น
อืม
หนึ่งชั้นนะครับหนึ่งชั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สอง layer หนึ่งชั้นอีกสอง layer หนึ่งชั้นอีกสอง layer สอง layer ในแต่ละสอง layer นะครับมันก็จะมี feature ที่แตกต่างกัน
อ่าครับ
และทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ประตูมีน้ำหนักที่มากเกินไปด้วย
อ่าครับ
ถ้าติดน้ำหนักจะติดเต็มเลยเนี่ยโอ้โหประตูมันหนักมากพี่
หนักครับ
อาจจะเพิ่มได้ประมาณโอ้โห ห้าโลหกโลนี่มันมีผลมากเลยนะ
โอ้อ่า ครับ
ใช่ดูนี่คือถ่วงมันอย่างเงี้ยครับแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ถึงหนักถึงขนาดนั้นแต่มันผลได้
อ่า
ได้ดีกว่าการติดเต็มทั้งหมด
อืม
อันเนี้ยคือเรื่องของความรู้เรื่องของการทำ damping ใช่โดยผลิตภัณฑ์หลักๆของที่ร้านครับพี่เราจะเลือกใช้เป็น Silentcoat นะครับ Silentcoat ซึ่ง Silentcoat เนี่ยมันก็จะมีความหนาหลากหลายราคามากนะลองดูตรงนี้ก็ได้นะครับมีความหลากหลายราคามากว่ามีตัว vibration vibration มีสองแบบนะครับแล้วก็มาเป็นในส่วนของตัว isolator แล้วก็มีส่วนของ absorber หลายความหนานะครับตั้งแต่ เจ็ด มิลลิเมตร สิบห้า มิลลิเมตร ยี่สิบ สามสิบห้า มิลลิเมตร อ่า แล้วก็มาไปถึงตัวที่ใช้ในส่วนของฝากระโปรงหน้าเรื่องของป้องกันความร้อน จากห้องจากห้อง ห้องเครื่องด้วย
อ่า
อ่าอันนี้ก็จะครบถ้วนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของทาง Silentcoat
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเจาะจงเลือกใช้ Silentcoat เป็น main หลักในเรื่องของการทำ damping material โดยการใช้เป็น damping by tuning tuning by damping อ่า
อ่า
มันจะเป็นเรื่องของการจูนเสียงด้วยเพราะว่าการทำเพียงสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ยมันให้ผลกระทบในการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับอ่าครับนี่ นี่แหละครับ
ต้องติดแล้วอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเรื่องของแดมนะครับส่วนเรื่องของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้ออันนี้ก็ก็ทำในส่วนของซุ้มล้อ ซุ้มล้อเราก็จะติดในสอง layer
อืม
เราทำด้วยตัวนี้ก็ได้ประหยัด
อืม
อ่านะครับแล้วก็ปัญหาอย่างนึงก็คือหลังคา
อ่า
อ่ามันก็จะเพราะนั้นหลักๆเลยของรถเนี่ยครับโดยมาตรฐานมีปัญหาอยู่สามจุดเท่านั้นนะครับคือหนึ่งหลังคาสองประตูสามซุ้มล้อ
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาทั้งสามส่วนนี้เท่าๆกัน แก้จุดไหนได้จุดไหน อ่าไม่แก้ไม่ทำก็ไม่ได้
ไม่ได้
นะใช่แต่ยกเว้นอาจจะรถบางคันอย่างเช่น เอ่อรถที่มีซันรูฟ
อืมครับ
อาจจะเว้นในส่วนของหลังคาได้
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้เก็บซีเรียสขนาดนั้นเนื่องจากว่ามวลความความหนาแน่นของกระจกเนี่ยครับมันจะมีความแตกต่างจากโลหะ
อืม
เพราะฉะนั้นการสั่นสะเทือนของกระจกเนี่ยจะมีน้อยกว่าโลหะ
อืม
ในการสั่นที่มากกว่า
ครับ
เพราะว่ากระจกมันสั่นมากมันแตกนะเพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นหรือว่าอะไรของกระจกเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากโลหะซึ่งโลหะมันสั่นได้แล้วมันไม่ขาด
อืม ครับ อ่าครับ
อ่า ครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นในส่วนของหลังคาไปแล้วก็ทำในส่วนของประตูกับซุ้มล้ออ่า
ตุ่ม
ซึ่งซุ้มล้อเนี่ยมันเป็นปัญหา ค่อนข้างสาหัสเยอะแยะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยพูดถึงเลยครับพี่
ครับ
พื้น
อ่า
อ่า
คือข้างล่างรถ
พื้นเลยพื้นเลย
อ่า
ทำไมเราไม่ค่อยพูดถึงพื้น
อ่าครับ
ซึ่งใครหลายๆคนจะเข้าใจว่า พื้นเนี่ยคือตัวเสียงดังหากนั้นพื้นแล้วจะเงียบ
อ่าครับ
อ่าครับอย่างนี้ครับเรื่องของพื้นนะครับเนื่องจากว่าพื้นเนี่ยมันเป็นผิวโลหะที่มีความไม่เรียบอยู่
อืม
เมื่อมันไม่เรียบครับพี่มันไม่เรียบมันก็มีการสลายความถี่บนพื้นผิวของมันไง
อ๋อครับ
แล้วมีโฟมเข้าไป support
อ่าตรงอยู่
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นทีเนี้ยถ้าหากว่าเราต้องการเออในส่วนของพื้นด้วยผมถามว่าเออมีมันก็ดีนะผมบอกว่ามันดีกว่าที่มันไม่มีแหละแต่มันไม่มีก็ได้
ครับ อืม
อ่าแต่โดยการแปะเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้แปะเต็มทั้งหมดเลยนะ
อ่า
เต็มทั้งหมดเลยนะไม่แนะนำนะครับแปะกระจายบางจุด ในสัดส่วนที่มีการ support กัน
อ่าครับ
อย่างนี้จะได้ผลที่ดีกว่าโดยความถี่ต่ำของพื้นนะครับมันมีความถี่ป้องกันความถี่ต่ำได้ได้ได้ดีกว่าในส่วนของพวก ความถี่สูงขึ้นไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทีนี้เราก็ใช้ในส่วนของตัว damping material เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวดำเนี่ย
อ่า
นะครับ ทำในส่วนของพื้นจะเกิดประสิทธิผลได้ดีกว่าการใช้เป็นแผ่นไวโล เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการถึงการสั่นแต่มันต้องการ
อืม
support การสั่น
อืม
อ่าเป็นตัวนี้หรืออาจจะเป็นในส่วนของตัว isolator
อ่า
เข้าไปทำในบางจุด เท่านี้นะฮะรถก็เงียบเครื่องเงียบเราก็ได้ยินเสียงชัดไม่ได้ยินเสียงชัดเสียงมันก็ดีขึ้น
โดยปริยาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ นะครับประมาณนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ